สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงไขนภาวิรัชไพพนาสัณฑ์ ชื่อเล่นว่าล้อหล่อค่ะ หนูเป็นชาวกะยัง หรือว่ากะเหรี่ยงคอยาว หนูอายุ สิบสอง ปีค่ะ และหล่อแปลว่าเข้ม ดำ คล้ำค่ะ เพราะว่าตอนหนูเกิดมาหนูมีผิวคล้ำค่ะ แม่ก็เลยตั้งชื่อหนูว่าล้อหล่อค่ะ ที่ชนเผ่าเราใส่ห่วงเพราะว่าเป็นประเพณีและเป็นสัญลักษณ์ค่ะ แล้วก็เป็นความปลอดภัยด้วยค่ะ จะได้แบบว่ารู้จักพวกเดียวกันและช่วยกันดูแลค่ะ ผู้ชายไม่ใส่ค่ะ ใส่แต่ผู้หญิงค่ะ
ใส่ตั้งแต่อายุห้าขวบค่ะ สมัยก่อนต้องบังคับเพราะว่า จะได้จำไว้ว่าคนไหนเป็นเผ่าของเราแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มาอยู่เมืองไทยแล้วก็ปลอดภัย รู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็ไม่ให้ใส่ ทุกคนแล้วแต่เด็กชอบค่ะ ถ้าเด็กชอบก็ให้ใส่ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ให้ใส่แบบนี้ค่ะ ถ้าเวลาจะใส่หรือว่าถอดนี่ต้องมีคนถอดให้ใส่ให้ค่ะ ถอดเองไม่ได้ใส่เองก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแบบนี้แข็ง ถ้าผู้ใหญ่ใส่จะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าเด็กใส่นี่ครึ่งชั่วโมงค่ะ ถอดนี่เป็นค่ะ แต่ว่าใส่นี่ใส่ไม่เป็นทุกคนในหมู่บ้านนี่เหลือแค่คนเดียวค่ะ
หมู่บ้านของหนูชื่อว่าหมู่บ้านห้วยปูแกงค่ะ คนส่วนใหญ่จะทำสวนทำไร่ทำนากันค่ะ และจะปลูกพืชกินได้ค่ะ แล้วมีทำค้าขายค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านของหนูเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาค่ะ ส่วนครอบครัวของหนูก็มีการค้าขายด้วยค่ะ หนูกับแม่จะช่วยกันทอผ้า แล้วก็ขายค่ะ ส่วนพ่อและปู่จะช่วยกันแกะสลักตุ๊กตาทำเองค่ะ ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวครอบครัวหนูจะทำสวนค่ะ ครอบครัวหนูจะปลูกข้าวโพด ถั่ว ฟักทอง ส่วนมากนี่จะเอาไปขายค่ะ และที่เหลือก็จะเอาไว้กินเองค่ะ นอกจากงานในไร่หนูก็จะไปหาปลาหากุ้งกับเพื่อนๆมาทำเป็นอาหารค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อเด็กหญิงไขนภาวิรัชไพพนาสัณฑ์ ชื่อเล่นวันล้อหล่อ เป็นชาวกะยังหรือว่ากะเหรี่ยงคอยาวมาจากแม่ฮ่องสอนค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
น่ารัก วันนี้มากับใครคะแล้วหรอ
มากับคุณน้าสองคนและคุณแม่หนึ่งคนค่ะ
อ้าวแล้วคุณพ่อไม่ได้มาหรอคะ
คุณพ่อต้องดูแลน้องที่บ้านค่ะ
อ๋อแล้วเมื่อกี้พอฟังคุณแม่พูดแล้ว ฟังแล้วอิ่มเอมใจบอกว่าพอย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ปลอดภัยใครอยากใส่ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ปลอดภัย
ใช่ค่ะไม่บังคับค่ะ
ครับ
อ่าเมื่อกี้ครูเห็นท่านหนึ่งคุณยายหรือเปล่าที่ท่านใส่แล้วยาวมากเลยอ่ะหนูอยากใส่ให้ยาวระดับนั้นเลยไหมลูก
ก็คิดดูก็อยากใส่ค่ะ แต่จริงๆแล้วหนูไม่อยากใส่เพราะความฝันหนูไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
ยังไงคะ
ความฝันหนูคือนางแบบค่ะ
ไอ้ยา
เฮ้ย มีใครเป็นไอดอลไหมฮะ
มีค่ะ
ใครครับ
พี่ลูกเกดค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
เออ
อ่ะอยากเป็นนางแบบเนี่ยครูว่าต้องมีแอบซ้อมอยู่ซ้อมโพสซ้อมเดินแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โชว์ซะหน่อยเป็นไรไป
สักสักรอบหนึ่ง
เออสักสามโพสไปหนึ่งสองสาม
นี่
นี
ป้าบเขาให้
่ ไอ
เฮ้ย
้ นี่
เออโอ้ย
โอ้โห
ตาครู
กล้าแสดงออกด้วย
ตา ตาเขาดี
เออแล้วอย่างเมื่อกี้ได้ยินว่าเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว แล้วโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันส่งผลกับหมู่หมู่บ้านยังไงบ้างลูก
แบบไม่มีไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านต้องไปทำสวนทำไร่ค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีเงินกันค่ะ
อ๋อ เหรอคะบ้านหนูมีผลกระทบยังไงบ้างลูก
คือคุณพ่อต้องกลับมาจากกรุงเทพค่ะ เพราะว่ามีโควิดแล้วก็ต้องมาทำสวน แต่ก็ไม่ค่อยมีรายได้เยอะ แล้วก็ต้องเสียบางครั้งแม่ก็ไปต้องไปยืมเขาค่ะ
โอ้คือรายได้หลักนี่เหมือนจะมาจากคุณพ่อถูกไหมลูก
คุณพ่อและคุณแม่ค่ะ
ทั้งสองท่านแล้วตอนนี้ก็เลยไปทำสวนทดแทน
อืม
ใช่ค่ะ
ครูยังนึกไม่ออกเลยนะว่าเนี่ยหนูจะมาโชว์อะไรเนี่ย
แสดงอะไร
เออ
ยังบอกไม่ได้ค่ะ
อุบไว้ก่อน นั่น
อ่า
นั่น นั่น
แล้วเหรอ ในกระเป๋าที่สะพายมามีอะไรลูก
มีของฝากให้พี่ๆกรรมการค่ะ
ไอ้ยาเห็นไหมถ้าหนูไม่ถามเนี่ยน้องจะได้ของฝากไหมล่ะ
โอ้ย เออ เธอนี่ไวจริงๆ
นี่คือผ้าพันคอทอมือที่คุณแม่หนูทำมา
เออ
อ๋
ค่ะ
โอ
อ้
แล้วส่วนอันนี้คือไม้แก้วน้ำแกะสลักเองค่ะ คุณปู่ทำค่ะ
โอ
โอ้โห
้
ส่วนอันนี้แม่ตำมากับมือเลยนะคะ
อะไรอะลูก
ครับ
พริกค่ะ
น้ำพริกอ๋อพริกเห
ครับ
พริกของกะเหรี่ยง
รอลูก
อ่
ค่ะ
อ๋อพริก
ครับ
า
กะเหรี่ยง
ส่วนอันนี้ตุ๊กตาแกะสลักเองค่ะ คุณพ่อกับคุณปู่ช่วยกันค่ะ
อ๋อ
ครับ
อ่ะหนูอยากให้ยังไงอ่ะแบ่งมาเลย
ยังมีอันนี้สามตัว
ว่า
อันนี้สามใบค่ะ
อ๋อ
คือถ้าเขาเอามาสามชุดเนี่ยกระเป๋ามันจะตุงก็เลยเอามาชุดเดียว
ไหนขอขอชมตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้โหได้อย่างครบครันกันทุกคน
อ่าหนูวางตรงนี้ได้เลยลูกวางตรงนี้ได้เลย
สำคัญตรงพริกเนี่ยแหละ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พริกกะเหรี่ยงครู
โอ้พี่กะเหรี่ยงนี่หืม
โอ้แก้ว
แซ่บดีแท้
เฮ้ยผ้าสวยอะครู
ผ้าสวยมากเลย
อุ๊ยน่ารักมากตุ๊กตา
สามารถวางโทรศัพท์ได้ค่ะ ตุ๊กตาค่ะ
ฮะ
อ๋อเหรอคะ
แบบนี้ใช่ไหมเย
ใช่
้
เฮ้ยเก๋
พอดีเลย
อุ๊ยสวยครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะคะฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะกับคุณปู่ด้วยนะ
ได้
ค่ะ
เอาละวันนี้จะมาแสดงความสามารถอะไรสักอย่างแหละที่อุบไว้
อ่ะ
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
คือปลดหนี้ให้คุณแม่ที่คุณแม่ไปจำนำรถจักรยานยนต์ค่ะ เหลืออีกหนึ่งปีค่ะ เดือนละพันห้าค่ะ
อ
อ๋อเหรอื
ม
คุณแม่ไปจำนำเนื่องจากสาเหตุอะไรลูก
สาเหตุที่คุณแม่ไม่มีตังค์แล้วค่ะ แล้วก็คุณพ่อกลับมา แล้วก็ไม่มีตังค์ที่จะให้พวกหนูค่ะ
อืม
พอเห็นคุณแม่เอารถไปจำนำตอนนั้นรู้สึกยังไงลูก
รู้สึกว่าสงสารคุณแม่ค่ะ
เข้าใจลูกคุณแม่อาจจะเสียรถไปชั่วคราวแต่คุณแม่ได้ลูกที่น่ารักมาเป็นกำลังใจอันนี้มันสำคัญมากๆเลยนะลูกนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาละตอนนี้พวกเราอยากดูความสามารถของหนูละฮึบก่อนอ่าพร้อมไหมคะ
ดีมาก
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยลูก
ล้อหล่อสวัสดีลูก
สวัสดี
แม่รู้ไหมลูกว่าหนูอยากมอบความฝันนี้ให้แม่
แม่รู้ค่ะ
แล้วแม่ว่าไง
แม่ก็บอกว่าขอบคุณที่คิดถึงแม่เรื่องของความลำบากของแม่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เป็นกำลังใจให้หนูเอาชนะภารกิจนะลูก
ค่ะ
สู้ไหมลูก
สู้ค่ะ
สู้เพื่อใครลูก
สู้เพื่อคุณแม่ค่ะ
ล้อหล่ออยู่ข้างพี่โก้ลูกเชิญครับท่านกรรมการครับตอนต้นรายการเราเห็นแล้วว่าวิถีชีวิตล้อหล่อเวลาเขาหาอาหารเขาทำยังไงตอนนี้ครับจะไปดูว่าเขาหาอาหารให้สัตว์เลี้ยงด้วยวิธีไหนแล้วก็ทำอาหารให้สัตว์เลี้ยงอย่างไรเชิญชมครับ โอ้สวยจัง
อันนี้หนูกำลังทำอะไรอยู่ลูก
เก็บใบของอาหารของสัตว์เลี้ยงหนูค่ะ
มันคือใบอะไร
กระล่างหละค่ะ
ใบกะล้านหล่าท่านผู้การครับเดากันเนี่ยเขากำลังเก็บพวกวัตถุดิบที่ไปปรุงอาหารให้สัตว์เลี้ยงคิดว่าน้องเลี้ยงอะไรลองทายกันดูว่าใครจะทายถูก
น่าจะงูเห่า
อุ้ย
งูเห่าพี่หอยคิดว่าหนูเลี้ยงงูเห่านะลูกหนูอย่าเพิ่งบอกว่าถูกไม่ถูกนะ
มันไม่ได้ธรรมดาหรอกกูเออต้องงูเห่า
ต้องต้องงูเห่า งูเห่ากินอันนี้อ่า
ผีเสื้อเหรอ
อ่าพี่โก้ว่าผีเสื้อนะครูครับ
กระต่ายเอ้า
กระต่ายนะครับผีเสื้อกระต่าย
งูเห่าฮะ
งูเห่า อ่าชมต่อครับ โอ้โหน้ำไหลเชี่ยวมาก
อุ้ยนั่งเรือไปด้วยอ่ะ เฮ้ยสวยมากอ่ะ
สวยจังเลยเนาะ
สวยมากอ่ะ
เออธรรมชาติมาก
ชอบลายดอกลายใบไม้บนแก้มหนูจังเลยอะลูกเก๋
แล้วก็นี่คือมาสับหยวกกล้วย
ชัวร์
หมูเหรอหมูป่าเหรอ
หมูเหรอ
เดี๋ยวลองดูครับว่าเขาทำยังไงครับ นี่คือสับใบกะลันล่าครับ แล้วก็ ค่อยๆฝานในส่วนของหยวกกล้วยครับ
งูเห่า
เออดูทรงจะเป็นงูเห่านะพี่เนาะ
งูเห่า
สับละเอียดเลยครับ แล้วก็เดินไปที่ ที่แห่งหนึ่งซึ่งมีสัตว์เลี้ยงของน้องล้อหล่ออยู่ นั่นก็คือ
ไก่
โอ
งูเห่าครั้บ
งูเห่า
พี่หอยเก่งจังเลยอ่ะ โอ้โหดูงูเห่าตัวใหญ่ให้ญ่
เอ ยตัวใหญ่ยังเลยอ่ะ
ตัวนี้มีชื่อไหมลูก
ไม่มี
ไม่มีไม่ได้ตั้งชื่อเนาะ เขาชอบกินสิ่งนี้
ใช่ค่ะ
ชัด น่ารักจังเล้ย
โอ น่ารักจัง
โอ้ยดีใจอะไร
หูดำด้วยนะ
ดูดูรู้ว่าชอบกินน่ะ
ขนาดนี้ ดีใจอะไรขนาดนี้ น่ารักจังเลย
ได้เวลาเข้าสู่ภารกิจแล้วครับโจทย์นี้เราท้าน้องฝานหยวกกล้วยครับ ล้อหลอกกลางเวทีลูก ทีมงานครับพี่ซุปขออุปกรณ์ภารกิจครับ ภารกิจของหนูนะลูกให้หนูฝานหยวกกล้วยลูกเพียงแต่ว่าการฝานหยวกกล้วยครั้งนี้ครับเราเน้นที่น้ำหนัก
น้ำหนัก
เราอยากได้น้ำหนักห้าร้อยกรัม แล้วทำสิ่งนี้ภายในเวลา
อืม
สามสิบวินาที ท่านั่งฝานของหนูจะเป็นท่าไหนลูกประจำที่ก่อน แล้วหล่อลูกเร็วได้แต่ต้องปลอดภัยด้วยนะ
ค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เตรียมตัว เริ่มครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ อืม
จะร้อยแล้วครับ
ผ่านไปสิบวิแล้วลูก
ร้อยร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วครับ สองร้อยแล้วครับ สามร้อยแล้วครับ
สิบวิสุดท้ายลูก
ระวังขาลูก
เจ็ด หก
สี่ร้อยแล้วลูก
ห้าสี่สามสอง
โอเค
โอ้โห
โอ้โหหกร้อย
ได้หกร้อยกรัมภารกิจนี้ผ่านครับ ท่านผู้การครับเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายเดี๋ยวผมขอให้ทีมงานเก็บอุปกรณ์ก่อนแล้วตัวล้อหล่อเองเนี่ยโจทย์สุดท้ายเนี่ยค่อนข้างเป็นภารกิจที่ทะมัดทะแมงนิดนึงเดี๋ยวขอน้องไปเปลี่ยนชุดด้วยล้อหล่อลูกเปลี่ยนชุดก่อนครับ คือรายได้หลักที่บ้านก็คือมาจากนักท่องเที่ยวแหละก็คือไปเยี่ยมดูวิถีชีวิตทีนี้พอพอการท่องเที่ยวกระทบก็
ใช่ใช่
กระทบหนัก
ก็ก็หาย
ก็เป็น
เลยแหละ
ไปเลย
โดมิโนหมดเลย
ก็หายไปเลยท่านผู้การครับทีมงานบอกว่าน้องพร้อมแล้วครับขอเชิญพบกับน้องล้อหล่อครับ นี่
ไม่นะ
นักกีฬาเหรอเนี่ย
เขาเป็นนักกีฬาด้วย
ใช่
เอาเหรอ
ล้อหล่อบอกกรรมการหน่อยลูกเราเล่นอะไรครับ
เล่นกีฬาวอลเลย์บอลค่ะ
โอ
นั่น้โอ้โห
เดี๋ยวผมจะให้น้องเจอกรรมการผมหน่อย กรรมการแบบคนเดียวหรือสองคนดีลูก
สองคนค่ะ
สองคนเลยเดี๋ยวให้หนูเลือกหรือว่าจะสู้กับใครนะแต่ว่าตอนนี้ครับใส่ห่วงอยู่น่าจะไม่ถนัดนักเดี๋ยวให้คุณแม่มาช่วยถอดห่วงก่อนเนาะขอเชิญคุณแม่น้องล้อหล่อครับเชิญครับ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ย สวยจัง
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เลย
แม่สวัสดีครับ
ะ
เพราะว่าเราเราเราเล่นกีฬาต้องมีสมาธิเราจะมีห่วงไม่ได้ ใช่
อย่างนั้นเลยนะ
ต้องทุ่มเทกับกีฬาครับ
คุณแม่สวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อมะเปิดค่ะ ชื่อเล่นนี่ชื่อมะเปิดแต่ชื่อจริงนี่ชื่อเมอร์ไข่ค่ะ
เมอร์ไข่ เอ่อตัวตัวห่วงเนี่ยครับจริงๆแล้วถอดข้างหลังก็ได้แต่ว่าอยากให้กรรมการได้ชมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าห่วงนี้มีลักษณะอย่างไรค
อยากุเห็น
ณแม่คุณแม่ลองถอดให้น้องสักนิดครับ จะมีผ้ารองข้างหลังนะครับผ้านี้รองเพื่ออะไรครับแม่
เพื่อเชื่อเหนือที่ข้างในนะคะ แล้วก็ผงผงนี่จะติดที่ข้างในแล้วเจ็บค่ะ
อ๋อ ออกกันเจ็บครับ
ใส่เนี่ยใช้เวลานานแต่ว่าถอดนี่ไม่นาน
ถ้าใส่อย่างของน้องล้อหล่อเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนครับถ้าใส่
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง ลองดูว่าถอดนานไหมนะครับคุณแม่เชิญได้เลยครับ อ๋อคือง้างแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อทำเองไม่ได้ครับแบบนี้ต้องมีคนช่วย แต่ถ้าโตขึ้นอีกหน่อยน้องไม่อยากใส่แม่ก็ไม่ว่าใช่ไหมครับ
ไม่ว่าค่ะไม่บังคับค่ะ
เวลาเปลี่ยนเนี่ยอยากถามคุณแม่ว่าเราเปลี่ยนเส้นใหม่เลยใช่ไหมแม่เส้นใหม่ที่ยาวยาวกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะยาวกว่านี้ค่ะ
แล้วเส้นเก่าให้ให้รุ่นเด็กรุ่นหลังไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ๋อ
อันนี้ตรงแม่เด็กๆนี่แม่ใส่
อ๋อนี่คือของคุณแม่
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าแม่ไม่มีปัญญาซื้อใหม่
อ๋อนี่คือเป็นสมบัติในครอบครัว โอ้แต่ว่ารักษาของดีมากเลยเนาะเป็นสิบสิบปีเรียบร้อยแล้วทีมงานครับรบกวนหน่อยครับขอบคุณแม่มากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กรรมการครับ เดี๋ยวผมเชิญพี่โก้พี่หอยนะแต่ก่อนอื่นผมขอจัดเตรียมเวทีก่อนทีมงานครับเปลี่ยนเวทีของเราเป็นสนามวอลเลย์บอลครับเชิญครับ
จ้า จัดเลยฮะ
แล้วหล่อลูกเราไปยืนตรงนั้นดีกว่าให้พี่ๆเขาทำงานกัน อ้าวจัดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับตรงกลางเวทีเลยลูกพี่โก้พี่หอยครับ
ครับ
เรียนเชิญครับ
สบายมากครับผมอ่า
เดี๋ยวผมอธิบายกติกาก่อน
จ้า
ทีมใดได้สองแต้มก่อนชนะ
ไว้ จริงเหรอเนี่ย
พี่
เฮ้ย
เวลาเรามีจำกัด
โอเค
เวลามีจำกัด
โอเค
ใครได้สองแต้มก่อนชนะ ฝ่าย
งั้นก็จบไวเลย
ฝ่ายน้องเนี่ยใช้มืออย่างเดียว
อ่า
ฝ่ายกรรมการผมนะใช้มือใช้ศีรษะใช้เท้าได้หมดเลยเอาให้เอาให้คล่องเลย
จริงป่ะ จริงป่ะเนี่ยโอ้
โอ้โห
ใครได้สองแต้มก่อนชนะ
ยมันจะเอาเปรียบเด็กอะเซ่
แต่บอลสัมผัสในแดนตัวเองเนี่ย ได้สามครั้งนะครั้งที่สามต้องส่งไปแล้วนะ
อ่า ครับ
อันนี้กติกาใหม่กติกาใหม่
แล้ว
จ้า
หนึ่งสองและสามไปเลย
สามต้องไปเลยสามครั้งนะลูกสามครั้งต้องไปเลยนะใครได้สองแต้มก่อนชนะพี่จะให้ใครส่งบอลก่อน
สมมติ ครับ เหลาสิ
พี่ส่งบอลก่อนนะ
ฮะ
เชิญครับ
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟไปนี่เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
พร้อมนะครับพี่โก้ไปครับ
โอเค
มาแล้วครับ
โอเค เอ้ยทำไมไม่รับเรา
เฮ้ย
เสิร์ฟนี่ก็มาอีกคุณก็โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เขาขอโทษเขาขอโทษเขาเป็นกรรมการเขาเป็นกรรมการเขาไม่ได้เล่นเขาเขาไม่ได้เล่น
ดูดิ ครูดู ฮะ แล้วคุณมายืนทำไมอ่ะ
เขาเป็นกรรมการข้างสนาม
เออ
หนึ่งศูนย์น้องนำครับหนึ่งศูนย์น้องนำ
หนึ่งศูนย์
เอาพี่เสิร์ฟได้ไหม
เออ
พี่เสิร์ฟนะ
ให้เสิร์ฟเสิร์ฟ
ดีลูก ตบไปลูก
รับรับ
เดี๋ยวมันข้าม เดี๋ยวนี่เนี่ยมันข้ามแล้วพี่จะฟาวเนี่ยทำเพื่ออะไร
ไม่มันมันลงมาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะไม่รับ
คือ คือคือคือพี่เนี่ยมีสองสองคดีนะ
ครับ
คดีแรกคือพี่โดนเน็ตเนี้ยฟาว
อู้อู้เน้นเน้นหย่อนเลย
คดีที่สองพี่ทำสนามพังอันนี้พี่โดนใบแดง
ใบแดง
ปิดปิดเชิญนั่งครับ
กลับมากลับมา
เมื่อกี้ ข้ามไปแล้ว
ไม่ข้ามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าม ข้าม
เอางี้
ฮะ
ผมผมขอทิ้งค้างไว้คนหนึ่ง
อ่ะ
ใครช่วยอยู่ตรงนี้คนหนึ่งใครก็ได้ขอคนหนึ่งตกตกลงกันอ่ะพี่โก้พี่โก้
หนูอยู่เอง
ได้ได้ได้
ก็อยู่อ่า
ดูไม่มีความหวังทั้งคู่
จะเข้าสู่ภารกิจใหม่
มา
ทีมงานครับช่วยขึงเน็ตใหม่ขึงเน็ตใหม่
สภาพไม่ได้อ่ะ มันลื่น
ลื่นลื่น
เดี๋ยวผมขอรวบรัดเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายเลยดีกว่า
ครับ
โจทย์เนี้ยครับพี่โก้ต้องช่วยน้อง พี่ต้องโยนบอลใส่น้องให้น้อง under เพื่อให้ลงเป้าหมายที่เรากำหนดทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ
อ่า
อืม
เฮ้ย
โอ้
แป้นบาสเลยเหรอ
นี่คือการ รวมตัวกันระหว่างกีฬาสองประเภทครับ
อืม
วอลเลย์บอลและบาสเกตบอล อุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีกีฬาวอลเลย์บอลมารวมกับบาสเกตบอลครับโจทย์นี้ครับเดี๋ยวรบกวนหนูส่งบอลมานิดนึงลูกกลิ้งเลยครับ พี่โก้ครับ
ครับ
พี่โก้ขว้างบอลไปที่น้อง ให้น้อง under เพื่อเข้าห่วงบาส
โอ้โห
ขว้างสามครั้งครับลงครั้งเดียวถือว่าทำภารกิจได้สำเร็จ
โอ้ยากนะยากนะ
โห
ต้องรู้ใจพี่โก้ต้องรู้ใจ พร้อมโอกาสครั้งที่หนึ่งไปครับ
อี และแล้ว
นั่นแหละ
อุ้ย
ครั้งแรกนะครับมาโดนห่วงอ่ะ
แต่แรงไปนิดนึง
ยังมีโอกาสเหลืออีกสองครั้งครับ
โอ้ยเฉียด
โอกาสครั้งที่สอง ไปครับ
และแล้วและแล้ว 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 และแล้ว และแล้ว
โอ้โห
สุดยอดฮะ
สวยงามครับยอดเยี่ยมมากครับ
โอ้โห
ท่านคณะกรรมการครับทั้งสามท่านวันนี้ได้รู้จักกับน้องล้อหล่อได้ทราบเรื่องราวชีวิตได้เห็นความสามารถรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครูนะชอบความเป็นธรรมชาติของหนูมากเลยอ่ะคือ
ครับ
พอดิบพอดีกล้าแสดงออกแต่ก็มีความนอบน้อมมีความเป็นธรรมชาติสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกหนูครูมั่นใจเลยว่าสำหรับคุณแม่หนูเขารู้สึกว่าเขาได้ของขวัญคือเขาได้ลูกสาวที่น่ารักคนนี้มาช่วยทำมาหากินช่วยเป็นกำลังใจให้ขอให้หนูรักษาความดีความเป็นธรรมชาติตั้งใจฝึกฝนต่อไปในสิ่งที่หนูอยากเป็นหนูสามารถเป็นได้ทุกอย่างพวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณนะคะ
ท่านกรรมการครับช่วงที่โควิดหนักมากๆเนี่ยที่บ้านหมุนเงินไม่ทันครับคุณแม่จำเป็นต้องนำรถไปจำนำครับแล้วที่ล้อหล่อมารายการวันนี้ครับต้องการอยากปลดหนี้ให้คุณแม่ทั้งสามท่านครับ
พวกเราทั้งสามคนให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ล้อหล่อลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหนูความน่ารักสดใสของหนูและความกตัญญูของหนูให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านฝากบอกว่าเรื่องหนี้รถมอเตอร์ไซค์คุณแม่ไม่ใช่ปัญหาลูก หนึ่งพันห้าร้อย บาท สิบสอง เดือนก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทผู้ใหญ่ King Power ปลดหนี้ให้หนูลูก
ขอบคุณค่ะ
ล้อหล่อลูกวันนี้ที่บ้านไม่มีหนี้รถมอเตอร์ไซค์แล้ว รู้สึกยังไงลูก
รู้สึกโล่งใจไปฝ่ายหนึ่งแล้วค่ะ
อยากจะบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุดลูกอยากพูดกับใครลูก
อยากจะพูดกับคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ใช่ไหมลูกแล้วหล่อลูกถ้าแม่อยู่ที่กล้องตัวนี้กล้องที่มีไฟหนูอยากจะบอกอะไรกับแม่หนูพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
หนูอยากจะบอกแม่ว่าแม่คือทุกสิ่งทุกอย่างของหนูและแม่ช่วยให้พวกเราได้กินได้อยู่สบายแม่ต้องไปติดหนี้เขาเพื่อให้เราได้กินข้าวได้กินปลากันหนูขอขอบคุณคุณแม่ค่ะหนูรักคุณแม่นะคะ รักแม่ที่สุดเลยนะคะ
ชื่นใจ
เป็นเด็กที่น่ารักมากนะทุกคำพูดของเขาก็พูดจากใจ
ครับ
แล้วพี่ซุปเชื่อว่าคุณแม่ภูมิใจในตัวหนูอย่างมากลูก แล้วหล่อลูกวันนี้ผู้ใหญ่ King Power นอกจากจะมีงบประมาณปลดหนี้ให้แล้วยังมีของแถมความฝันให้หนูด้วยลูกแล้วหล่อเดินสองก้าวลูกเชิญครับเอามือปิดตาไว้ลูก พี่พี่ทีมงานครับขอความฝันพิเศษให้กับน้องล้อหล่อจาก King Power ครับ ล้อหล่อพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
เอามือลงครับ แล้วหันมามองได้แล้วครับ นี่ชอบไหมมาดูใกล้ๆลูกมาดูใกล้ๆมีรองเท้ามีชุดกีฬามอบให้ลูกด้วยนะครับรวมอีก
ชอบค่ะ
สองพันห้าร้อย บาทรวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power สองหมื่นห้าร้อย บาทจาก King Power ครับ
ค่ะ
ล้อหล่อลูกไม่ว่าหนูอยากจะเป็นอะไรในอนาคตอย่าทิ้งการเรียนนะลูกเอาใจช่วยหนูนะครับขอบคุณมากที่มารายการนะครับ
ค่ะ
อัจฉริยะพันจิ๋วนักกีฬาวอลเลย์บอลและ ว่าที่นางแบบของเราน้องล้อหล่อครับ
ขอบคุณค่ะ
ล้อหล่อเชิญเลยลูก
บ๊ายบาย
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ